MT อัปเดตโครงการ Management Trainee ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ใครกำลังทำอะไรบ้าง ข้อแรก โครงการของ ที ที บี ซึ่งปั้นเพื่อเป็น Relationship Manager หน้าบ้าน เพื่อดูแลพอร์ตลูกค้าพันล้าน และหลังบ้านเพื่อเป็น Project Manager พี่ลักษณ์จะบอกว่า ที ที บี ประกาศผลมาแล้วค่ะ วันที่ ห้า วันที่ หก นี้จะมีสัมภาษณ์รอบ Final Interview แล้ว ซึ่งใครจะไป ที ที บี รอบ Final ถ้าจะ All in ให้เรียนแบบสอนสดคลาสแบบ Private Class One Day ซึ่งจะ Low Assessment การสัมภาษณ์ เพราะฉะนั้นใครจะไปที่นี่แนะนำตัว แนะนำเตรียมตัวจาก one day ในขณะที่ หนึ่ง คือโครงการนี้นะ โครงการที่ สอง โครงการอะไรอีก โครงการที่ สองกำลังจะ Final Interview เป็นของ Central Associate ค่ะ Central Associate จะ Final Interview แล้ววันสุดท้าย คุณเตรียมมาตั้งแต่เดือนกุมภาตอนนี้เดือนสิงหาเพิ่งจะ Final และนี่คือรอบสุดท้ายคุณควรจะ all in ใครจะไป Central Associate พี่รักก็แนะนำให้คุณเข้า One Day Private Class เพราะว่า Final Interview แล้วอย่าปล่อยให้เสียดาย มีเคสนะคะ ตอนต้นปีเนาะมีเคสที่เกิดขึ้นคือน้องพี่รักเข้า Final แล้วเขาผ่าน แต่อีกคนนึงไม่ผ่านและเขามาเพื่อถามพี่รัก เพื่อที่บอกว่าเขาเสียดายที่เขาไม่ได้เรียนคอร์ส อย่าให้มาเสียดายตอนที่อยู่ Final มันคือการที่เดินอีกก้าวหนึ่งอะจะถึงชัยชนะแล้ว แต่เป็นเพราะว่าเราไม่upskill ตัวเองไว้พร้อมมากพอ อีกก้าวหนึ่งไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่า all in เธอค่ะ เราได้ ห้าสิบเค หกสิบเค เราได้ทุกเดือน เพราะฉะนั้น all in กับแบบอย่าเสียดายเงินเพียงน้อยนิดอะแต่ทำให้เราเก่งขึ้นอะเพราะฉะนั้นเรื่องงับโอกาสคุณต้องเลือกต้องรู้ว่าจะต้องทำอะไรอะเพื่อพาเราไปถึงเป้าหมาย นี่คือ สอง โครงการที่ควรเรียนแบบ Final Interview เพราะว่าจะไปอีกแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะโครงการที่ สาม ค่ะ โครงการที่ สาม เป็นโครงการ Management Trainee ของ ยู เอ็ม ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เพิ่งจะเปิดรับสมัคร แนะนำให้รีบสมัครเข้าไป โครงการสามารถโตขึ้นเป็น Area Manager ได้ ซึ่งดีมากๆนะ เป็น Management Level ได้ก่อนอายุ สามสิบด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นโอกาสดีแบบนี้ ห้าสิบเค บวกบวกพลาดไม่ได้สมัครเข้าไปได้เลย โครงการที่ สี่ สาย Banking กลับมาแล้วค่ะ เป็นของอะไร ซี ไอ เอ็ม บี นะ เปิดรับ Management Trainee ชื่อว่า The Complete Banker ซึ่งพี่เล็กจะบอกว่าเขาเนี่ยปั้น เอ็ม ที เพื่อที่จะมาทำงานสายนะคะ ข้างหลังบ้านน่ะ ประเด็นก็คือว่า Banking ทำงานสบายรายได้ดีที่สำคัญ ปีที่แล้วมีรุ่นพี่เราเข้าได้ แล้วก็ไปฝึกงานมาเลอยู่เป็นประจำเลย บินไปกลับมาเลเพราะฉะนั้น Banking นะเขาจะกุมเราดีอยู่แล้ว โอเคไหมซึ่งพี่รักเองค่ะพี่รักเองพี่รักก็โตมาจากสาย Banking มาก่อนโอเคไหมเป็น เอ็ม ที สาย Banking สี่เดือนขึ้น Manager ได้เลยนั่นคือพี่รักสมัยก่อน และพี่รักก็เป็น เอ็ม ที สาย store โอเคปะซึ่งนะคะพี่รักจะบอกว่าทั้งสองส่วนเนี้ยจริงๆอ่ะใครอยากจะเดินตามพี่รักก็ได้นะ คุณก็ต้องไปดูก่อนว่าคุณเหมาะหรือชอบกับหน้างานแบบไหน แต่ประเด็นก็คือว่าคุณมีโอกาสที่จะเลือกขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเราเองนะ เอ็ม ที มันเข้าไม่ยากแต่คุณต้องรู้เทคนิค พี่รักเข้าได้ สาม ที่นะ แต่มีโอกาสไปใช้ชีวิตจริงแค่ สอง ที่เท่านั้น แต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้โอกาสของคุณมันมีเยอะมากๆ สมัยพี่รัก สิบ ปีที่แล้ว เอ็ม ที ในประเทศไทยมันมีฝ่ามือเดียว แล้วก็แข่งกันแย่งกันเข้าทั้งประเทศผู้สมัครเป็นหมื่นคนอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ถึงนะ ตอนนี้พี่รักจะบอกว่าแต่ละโครงการ candidate มีแบบหลักร้อยหลักพัน เพราะฉะนั้น โอกาสมันเยอะมากๆ MT เปิดปีหนึ่ง เจ็ดสิบแปดสิบ โครงการ คือคนละเรื่องกับสมัยพี่ลักษณ์เลยนะ เพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของคนที่พร้อมเตรียมตัวดีๆงับโอกาส อ่ะ อันนี้คือสี่เนาะ CIMB ดีมากๆ แนะนำให้สมัครเข้าไป ห้า ค่ะ โครงการของตัว Banking อีกที่หนึ่งที่พี่ลักษณ์แนะนำเป็นของ Tisco Tisco ปกติเมื่อก่อนเนี่ยจะเปิดรับคนที่จบปริญญาโท แต่ล่าสุดวันนี้เอง สอง ชั่วโมงก่อนหน้าเพิ่งจะเปิดรับ MT เพื่อไปทำสายหลังบ้านนี่แหละ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเขาให้ สี่สิบเค บวกๆ แต่ว่าเขาเปิดกว้างมากขึ้นคือรับคนที่จบปริญญาตรีด้วย โอเคไหมใครที่จบตรีสายใบสายไฟแนนซ์สาย Accounting เศรษฐศาสตร์นะคะวิศวะหรือสายอื่นๆใกล้เคียงเหล่านี้อยากสมัครแนะนำให้รีบสมัครเข้าไป นี่คือ ห้า โครงการที่พี่ลักษณ์แนะนำตอนนี้อีกหนึ่งโครงการแถมให้ ตอนนี้อีกหนึ่งโครงการเป็นของเทรนเทรนอยู่ที่rate การจ่ายประมาณ ห้าสิบเค บวกบวกเทรนกำลังจะ process การคัดเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจว่าปิดหรือยังน่าจะยังไม่ปิดให้รีบสมัครเข้าไปนะ เทรนจะเหมาะกับคนที่จบสายวิศวะมาทุกคนซึ่งจะให้เงินเดือนที่ค่อนข้างจะสูง ห้าสิบเค โอกาสเป็นของคนที่พร้อมนี่คือ หก โครงการที่มีอัปเดตตอนนี้ และนะคะจะไปที่ไหนก็ให้รีบสมัครเข้าไป แถมอีก สอง โครงการแล้วกัน โครงการที่ เจ็ดกำลังทำอะไรอยู่ของตัว L'Oreal นะพูดไม่พูดไม่ได้เลย L'Oreal กำลังเรียกเข้าไปสัมภาษณ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่เขาประกาศผล จนถึงต้นเดือนประมาณวันที่สองวันที่สามนี่แหละ เขาจะเรียก เอช อาร์ interview ซึ่งตอนนี้เรียกอยู่นะ สัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีคนไปสัมภาษณ์เยอะพอสมควรมีมาปรึกษาพี่ลักษณ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร ใครจะไปถ้าแบตยังไม่ถึงรีบมาเรียน รีบมาเรียนสอนสด ไอตัวของตัว L'Oreal เป็นโครงการ ห้าสิบเค คุณต้อง all in นะ เพราะอะไรเวลาเราพลาดละเราจะมาเสียดายว่าคุณรู้งี้อ่ะอย่าปล่อยให้ชีวิตต้องใช้คำว่ารู้งี้เนาะรู้งี้บ่อยๆรู้งี้บ่อยๆ คุณต้องเบื่อคำว่ารู้งี้ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนได้แล้ว จากรู้งี้ต้องเป็นว่าได้แล้วเงี้ยได้แล้วเงี้ยมันต้องเป็นแบบนี้นะอ่ะนั่นคือโครงการที่ เจ็ด โครงการสุดท้ายค่ะ เป็นโครงการของตัว Samsung Samsung ตอนนี้กำลังทำ online assessment ใครที่ทำไปแล้วรอฟังผล และหลังจากนี้เมื่อทำ online assessment แล้วจะเข้าสู่กระบวนการ process การสัมภาษณ์แล้ว Samsung จ่าย แปดสิบเค อ่ะคือสูงสุดจ่าย แปดสิบเค นะ ซึ่งเขาจะจ่ายตามนะคะตามประสบการณ์ทำงานอ่ะน่าจะไม่ได้จ่ายเท่ากันทุกคนแต่ประเด็นพี่รักบอกว่าใครจะไปคุณต้อง all in แล้ว L'Oreal Samsung สองโครงการนี้แนะนำคุณต้องมาละโครงการสุดท้ายค่ะเนี่ยพูดไปจะเก้าโครงการแล้วคนโครงการสุดท้ายอะ True Next Gen True Next Gen ตอนนี้ก็ยังมีคนกำลังทำข้อสอบ self test อยู่ ในขณะเดียวกันคนที่ผ่าน self test แล้วเขาเรียกเข้าไปทำอะไรคะ assignment ทำ assignment assignment case นะ present กับผู้บริหาร เพราะฉะนั้น แปดเก้า โครงการนี้เป็นโครงการระดับ ห้าสิบเค ถ้าไม่ ห้าสิบเค สาย banking ก็ สี่สิบเค บวก แต่ประเด็นคือ career path ทุกอันน่ะกำลังพยายามปั้นเราเพื่อเป็น manager หมดเลย โอกาสจะเป็นของคนที่พร้อม เราเป็น manager ก่อนอายุ สามสิบ ได้ จะดีกว่าไหมที่ถ้าเราเป็น first jobber ทั่วไป เราจะต้องเป็นลูกน้องอยู่ under เขาไม่รู้กี่ปี สิบ ปียังไม่ได้ขึ้น manager เลยอะแต่การเข้า MT อ่ะสองปีคุณได้ขึ้น manager แล้วนะ นี่คือโอกาสที่หาไม่ได้จากที่ไหน โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะโตโครงการ แปดเก้า โครงการนี้เป็นโครงการ a must list ที่พี่รักแนะนำแล้วคุณควรจะต้อง all in อยู่ใน process ขั้นตอนไหนปรึกษาเข้ามาได้ฟรีค่ะ ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราสมัครสั่งซื้อเซตหนังสือรวมไปถึงสั่งซื้อคอร์สเรียนที่channel เดียวกัน วันนี้ขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีลิ้นพันกันแล้วทุกคน เพราะว่านี่ก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอบคุณ